Three, two, one.
Ready, go!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ติมก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาปลูกต้นไม้กันค่ะ โดยต้นไม้ของเราก็จะมีดังนี้เลยนะคะ
นะ
อุ้ย
ต้นอะไรคะ
ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันเหมือนต้นด่างเลย
มันเป็นด่างๆเนาะ
ใช่
ไหนมีอะไรอีก
อันนี้ยากมากได้แล้ว ตอง
กว่าจะขุดได้ยากมากเลยค่ะ มันต้นไม้มันอยู่ในที่รกร้าง พี่ตอง
ล้าง
พี่ตองไม่ขว้างก้อนดินนะคะ
ตองเดี๋ยวมันจะหายหมดน่ะ
พี่ตองมองแม่
แล้วก็
ต้นนี้ขุดมายากมากนะคะ มันอยู่ในที่รกร้างเนาะ
ได้ ก็ต้นนี้ต้นเกล็ดงู
ต้นเกล็ดงู เกล็ดงูค่ะ มาเริ่มกันเลย
แม่เอาเสียง
อธิบายสรรพคุณนะลูกเวลา
แม่นั่งลงสิ แม่ต้องนั่งลง
นี่ค่ะ เอาดินใส่เลยค่ะ
ไม่ใช่ดิ
เอาดินใส่ดีๆสิ เอามือกอบเลยลูก ไม่เปื้อนหรอก
อันนี้ปลูกต้นอะไรดี
นั่งดีๆค่ะ เออ
เนี่ยปลูกต้นอะไรดี ทุกคนตะมาด
ต้นต้นน้อยไงอะต้นน้อยไงเกด
ทุกคนตะมาด ทุกคนตะมาดได้แล้วค่ะ
อ่ะให้ให้น้องให้น้องช่วยให้น้องช่วย น้องใส่ตรงนั้นเลยลูก น้องใส่ตรงนั้นเลย น้องใส่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
อะไร
น้องมันมีตัวอะไรไหมในนั้นน่ะ
ไม่เช็ดเลยอ่ะ
อย่าเช็ดมือสิคะ มันมีตัวอะไรไหมอยู่ในนั้นน่ะ
มันมีขี้เดือน
ก็หยิบดีๆสิลูก
มันมีขี้เดือนอยู่ในนั้น
ไม่มีหรอกลูก ไม่มีค่ะ ไม่มี มันมีอะไรนะ โอ้ยมันติดขาผักบุ้ง
นี่ มั่วเลย
เออ
มันจะมีอีกดัง
เอาใส่ใส่เยอะๆ ใส่ให้เต็ม ค่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
มด
อือ กระถางที่สอง
อืม ใส่ชีสลี
เอาไปทางนู้นสิติมพี่ติมเอาไปทางนู้นให้น้องใส่ตรงนู้น เออไป ช่วยกันนะคะ
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มันเย็นมากเลยอ่ะ
อ้าว
นี่ทุกคนแล้วเราก็จะเอาต้นไม้ใส่
ใส่ต้นไม้ค่ะ
ตเอาดินมาตบแล้ว เอาตอบไม่ดี
เอาใส่เอาต้นไม้ใส่ลงไปทั้งสองต้นเลยลูก เอาใส่แล้วก็เอาดินใส่
เอาดินใส่ต้องต้อง
เอาดินใส่เลยค่ะ
เร็วช่วยกันเอาดินใส่จะเสร็จไหมเนี่ย พี่ช่วย
เอาต้นไม้ตั้งตรงๆค่ะ
จริงจริงไหม
อ่าช่วยกันกรอบดินใส่ค่ะลูก
มันมี ก้อนไก่ไข่ ไข่ไก่ มันมันออกมาได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวที่ดินอิว เปื้อนมือเลย
เปื้อนมือเลย เปื้อนไหมคะ ไม่เปื้อนหรอกว่ะ
เปื้อน
เปื้อนเลย มาค่ะ ลงมาปลูกต่อ ลงมานั่งปลูกต่อค่ะ
นี่มัน เอาดีแค่นี้พอไหม
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
ไม้ของลูกเลย
ต้นที่สามแล้วค่ะ
จริงไหม จริงไหมออกไปเอา
พอแล้วค่ะ ต้นไม้ใส่ค่ะ
จริงไหม
นี่ตอนนี้
อันนี้โอ้
เอาใส่ลงไปเลยค่ะ เอาเง่าใส่ลงไปเลยค่ะ เอาไว้ตรงกลางๆลูก
กระโดด
ค่ะ แล้วก็เอาดินใส่เลยค่ะ
ลงไปมันจะไม่ตายใช่ไหม ตองอย่าเล่นดินดิ
ต้องอย่าเล่นดินค่ะ
ดินยิ่งไม่พออยู่
Uh-oh.
ทำดีๆค่ะพี่ตอง ทำดีๆนะคะ
เอา ก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้คลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ต้องกินอย่างเดียวเลย
กันตองบ๊ายบาย กันตองบอกสิครับ ฝากกดไลค์
บาย บ๊ายบาย